ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ SME หรือว่าธุรกิจเล็กๆ หรือว่าขนาดกลางนะครับ ที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นมาได้ไม่นาน ผมจะมาไขข้อข้องใจครับว่าที่จริงแล้วคุณควรตั้งเงินเดือนให้กับตัวเองหรือไม่ครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วลืมกด subscribe นะครับ ก็รีบกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆวันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการขายของออนไลน์ การหาเงินออนไลน์ การทำธุรกิจออนไลน์นะครับ การพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆนะครับ ที่จริงยังมีหัวข้อเกี่ยวกับคลิปอีกเยอะแยะมากมายนะครับ จะได้ส่งตรงเตือนคุณไปทุกวัน คุณจะได้รีบมาดู และจะได้ไม่ต้องสับสนในการหาเงินอีกต่อไปนะครับ ทีนี้เนี่ย วันเนี้ยอย่างที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับสำหรับธุรกิจที่ SME นะครับ มักจะสับสนฮะว่าเอ้ย ฉันต้องให้เงินเดือนตัวเองไหมนะหรือว่าฉันเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างนี้ฉันก็อยากจะใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไปนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยบางคนเขาบอกว่าคุณต้องมีเงินเดือนของตัวเอง บางคนก็บอกว่าเอ้ยไม่มีเงินเดือนก็ได้เพราะธุรกิจเล็กๆนะครับ แล้วตกลงมันจะต้องเอาแบบไหนฮะอ่าผมมาสรุปให้แบบว่าเขียนให้คุณแบบเข้าใจแบบไม่ต้องสับสนอีกต่อไปเลยครับ ไปชมกันได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวคำตอบมันจะออกมาเอง นะฮะเพราะที่จริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ บอกประสบการณ์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ผมก็เห็นหลายๆคนทำมาแล้วแหละ ผมรวบยอดให้ทำให้คุณจะทำธุรกิจแล้วมีกำไรจริงๆนะฮะโอเค ทีเนี้ยปกติฮะเวลาที่ เริ่ม ต้น ธุรกิจฮะไม่ว่าคุณจะธุรกิจใหม่ธุรกิจเก่าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ เริ่มต้นธุรกิจนะครับ มักจะเกิดอะไรขึ้นฮะ รายได้ อย่างน้อยถูกไหมอ่าเริ่มต้นแรกๆรายได้อย่างน้อยฮะถ้าเกิดว่าคุณ อ่ามีรายได้สมมุตินะ อ่ามีรายได้เดือนหนึ่งนะเดือนละ นะครับยกตัวอย่างนะ อ่าเริ่มต้นธุรกิจรายได้เดือนละสัก ห้าหมื่น บาทละกันสมมุตินะ ห้าหมื่น บาท นะครับเดือนละ ห้าหมื่น บาทนั้นน่ะ ปกติแล้วถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าเอ้ยฉันฉันอยากจะได้เงินเดือน ห้าหมื่น นั่นแหละ นะครับก็หมายความว่าโอ้ยโชคดีพอดีเป๊ะเลยนะครับก็หมายความว่าอะไรฮะก็เหลือศูนย์บาทใช่ไหมกำไรเท่ากับศูนย์บาทแล้วมันเกิดอะไรขึ้นตอนเนี้ยที่แบบว่าคุณเอาเงินเดือนไปตั้งแต่ เริ่มต้นธุรกิจนะ ก็หมายความว่า คุณ จะไม่มีเงินลงทุนต่อไม่มีเงินลงทุนต่อนะครับปกติ คุณทำธุรกิจไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ช่างเวลาทำเสร็จปุ๊บอ่ะสมมติว่ายิ่งเป็นสินค้านี่เห็นชัดเลยนะครับคุณมีสินค้าร้อยชิ้นนะคุณลงทุนมาเริ่มได้เสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บกำไรคุณก็ไปใช้หมดอย่างเงี้ยนะช่วงเริ่มต้นธุรกิจนะฮะก็หมายความว่าคุณอยากจะเก็บสินค้าเพิ่มเป็นสองร้อยชิ้นนะเพราะว่ามันขายดีขึ้นนะนะลูกค้าเข้ามาซื้อทุกวันทุกวันวันละสิบชิ้นสิบชิ้นก็หมายความว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วมันไม่ทันคุณต้องอยากจะเก็บสองร้อยชิ้นแล้วคุณเอาเงินไหนมาเก็บ เอ่อเอาเงินไหนมาลงทุนในสต็อกของ นะครับอ่าหรือว่าถ้าเกิดคุณไม่ใช่เป็นเป็นการขายสินค้าก็ได้นะครับคุณเป็น ธุรกิจ บริการอะไรสักอย่างที่แบบว่าต้องมีพนักงานที่เอาไว้บริการลูกค้า นะครับ สมมติว่าลูกค้ามีสิบคน คุณมีพนักงานสองคนก็เอาลูกค้าอยู่ตลอดเสร็จปุ๊บลูกค้าเอ้ยคุณทำดีอ่ะบริการดีลูกค้าเริ่มเข้ามาคุณจะจ่ายเงินพนักงานเพิ่มคุณจ่ายไม่ได้นะคุณไม่มีเงินนะ ไม่มีเงินอยู่ในมือเข้าใจฮะ น่าจะเข้าใจนะอ่าบางคนที่ยังไม่ได้ทำธุรกิจอาจจะไม่เข้าใจละแต่ว่าผมก็พยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดดังนั้นถ้าเกิดคุณเริ่มต้นธุรกิจนะฮะ ยังไม่ต้อง มีเงินเดือนครับคือใช้นะฮะใช้เท่า ที่ จำเป็นไปก่อน นะผมผมจะไปบอกว่าแบบเฮ้ยยังไงก็ต้องมีดิถ้าเกิดว่าแบบว่าบอกว่าให้มีปุ๊บหนึ่งหมื่นอย่างเงี้ยอ้าวแล้วคุณจะไหวไหมนะอยู่ได้ไหมหมื่นหนึ่งก็อยู่ไม่ได้ถูกไหมเออบอกว่าให้เก็บแบบหมื่นหนึ่งเงินเดือนหมื่นหนึ่งเงินเดือนสองหมื่นเงี้ยบางทีมันไม่ไหวไงเพราะฉะนั้นก็คือเอาง่ายๆ คุณใช้ที่จำเป็นไปก่อนนะครับอ่าบางเดือน อ่าบางเดือนนะครับหมื่นบางเดือนสองหมื่นก็ช่างมันเลยไม่เป็นไรก็คือแบบว่าเออไม่เท่ากันแต่ละเดือนก็ได้นะบางไหนบางเดือนคือไม่ไม่ไม่ได้มีงานอะไรนะครับไม่ได้เจ็บป่วยไม่ได้ออกไปเที่ยวนะครับอาจจะใช้น้อยนะครับแต่ว่าบางเดือนเอ้ยเดือนนี้อยากจะคลายเครียดบ้างนะครับแล้วก็เดือนนี้อยากจะซื้อเสื้อผ้าใหม่บ้างมันก็ขึ้นไปเป็นสองหมื่นเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมา fix fix ไว้ตลอดเอ้ยเดือนนี้ต้องสองหมื่น สองหมื่นเดือนนี้สามหมื่น สามหมื่นหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะมีมีอะไรที่แบบว่านี่ไงมันก็จะไม่มีกำไรไงดังนั้นผมบังคับไว้ให้แบบว่าใช้ที่จำเป็นไปก่อนอยู่แล้วคุณจำเป็นเท่าไหร่คุณก็ใช้แค่นั้นเลยนะแต่ละเดือนไม่เท่ากันนะจะได้แบบว่าถ้าไม่งั้นหมื่นหมื่นหมื่นตลอดแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าโอ้โห เหนื่อยนะทำธุรกิจไม่อยากทำแล้วถูกไหมอ่าก็อยากใช้เท่าไหร่ก็เท่านั้นไปนะฮะอ่าแต่พอมาอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นแบบว่าจะบอกว่าไงดีบอกว่าธุรกิจ เริ่มเอ่อเริ่มคงที่นะอีกกรณีหนึ่งนะครับมาอีกด้านหนึ่งนะฮะถ้าแบบว่าคุณทำไปแล้วนะครับธุรกิจ เริ่มอยู่ตัวครับ อยู่ตัวที่นี้หมายความว่าไง รายได้ ประมาณว่าคงที่ นะครับหรือ เพิ่มขึ้นตลอดนะครับเพิ่มขึ้น เรื่อยๆ นะฮะรายได้คงที่อาจจะแบบว่า หนึ่งปีเลยนะ หนึ่งปีนี้ไม่คงที่มาตลอดแล้วก็หรือมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในแบบนี้เนี่ย เกิดอะไรขึ้นถ้า นะผมบอกนะถ้าคุณยังมาใช้เงินแบบนี้เท่าที่จำเป็นไปก่อนเนี่ยนะครับ คุณเห็นเงินเริ่มเยอะแล้วไงคุณเมื่อคุณอ่าเอาไงดีเมื่อคุณเห็นเงินเยอะนะอ่าผมเขียนแดงๆแล้วกัน นะครับ เมื่อ คุณเห็น เงินนะเงินในมือนะบางทีอาจจะไม่ใช่ในมือจริงๆนะอาจจะเป็นในในบัญชีธนาคารก็ได้เมื่อคุณเห็นในเงินในมือเยอะ นะครับแล้วคุณยังมาใช้แบบเดิมนะแล้วยังใช้ แบบไม่มีเงินเดือนนะฮะคุณจะใช้ตามใจตัวเองเลยล่ะอ่าคุณจะใช้ตามใจตัวเองมากเลยนะฮะ สุดท้ายก็หมายความว่าไงคุณก็ เดือนไหนอยากจะใช้ห้าหมื่นก็ใช้อยากจะใช้แสนก็ใช้ไง อ่าใช้ตามตัวเองเพราะเงินมันเยอะแล้วเพราะเงินเยอะ อยากใช้เขาเรียกว่าอยากใช้ให้ความสุขตัวเองอะนะฮะ เพราะว่าทำมาช่วงหนึ่งแล้วเหนื่อยถูกไหม เออเนี่ยเออผมผมอาจจะเขียนเป็นตัวเลขยังไม่ได้นะเดี๋ยวค่อยเขียนนะครับอันนี้คือความจริงนะทำไปได้ช่วงหนึ่งเนี่ย SME นะครับรายได้เริ่มคงที่หรือว่าอะไรปุ๊บก็คือแบบยังมาต่อเนื่องอย่างนี้อยู่แล้วมันเห็นเงินเยอะไงอย่างสมมติว่าตรงเนี้ยนะอ่าลองเขียนเป็นตัวเลขให้เลยละกัน นะครับอย่างตอนนี้ละกันสมมติว่ามีนะตอนนี้มีรายได้แบบว่าเดือนละนะนิ่งๆแล้วนะสามแสน นะฮะอ่าแบบนิ่งๆหากค่าใช้จ่ายหมดนะพวกนี้คือหมายถึงว่าแบบเหมือนเป็นกำไรอะนะก็กลายเป็นว่าเงินเดือนก็ไม่มีเพราะเริ่มมาก็ไม่ได้มีเงินเดือนกันเพราะฉะนั้นบางเดือนนะฮะ ใช้นู่นนะ สามแสนเลยเต็มๆอ่าบางเดือนอาจจะใช้แสนนะ อ่าแต่สุดท้ายแล้วพอบางเดือนใช้แสนมันก็จะเหลือทบๆแล้วสุดท้ายก็ใช้หมด นะฮะ <laughs> ใช้หมดแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ อยากจะเอามาหมุนเวียนอ่ะหมุนเวียนเอ่อซื้อของเพิ่มหรือว่าแบบไปสร้างตึกสร้างอะไรเพิ่มทำไงฮะกู้เงินฮะ จบข่าวครับพอกู้เงินธนาคารปุ๊บนะฮะก็กลายเป็นลูกหนี้นะครับอ่าคุณดูเมื่อไหร่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมาเช่นเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือว่าที่ผ่านมาก็มีโควิดนะสถานการณ์โควิดที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าจะมีนะครับ แล้วก็กู้เงินธนาคารมาเยอะแยะ เงินธนาคารก็ไม่มีจ่ายสุดท้ายก็โดนยึดบ้านยึดรถนะครับเจ๊งนะครับเพราะฉะนั้นยังไงฮะ ทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วครับอ่าทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะต้องทำอย่างนี้ครับ เมื่อธุรกิจคุณเริ่มอยู่ตัวรายได้คงที่สักปีหนึ่งหรือว่ารายได้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ให้เงินเดือนตัวเองครับเพราะบริษัทตัวเองเนี่ยหรือว่าห้างร้านตัวเองนะครับจะมีค่าใช้จ่ายนะผมเขียนคจจนะค่าใช้จ่ายคงที่ครับ แล้ว กำไรที่เหลือ เก็บไว้ลงทุนต่อครับอ่าคุณดูอย่างนี้นะฮะ มีรายได้เดือนละ สามแสน บาทก็ให้เงินเดือนไปเลยคุณเอาเงินเดือนเท่าไหร่ล่ะคุณคิดว่าแบบโอ้โหทำงานมาเหนื่อยแล้วขอรางวัลตัวเองบ้างนะสมมติว่าคุณให้เงินเดือนตัวเองแสนห้า นะครับทุกๆเดือนไง เพราะฉะนั้นบางเดือนคุณไม่ได้ใช้อะไรเยอะคุณก็มีเงินเก็บส่วนตัวนะไม่ใช่เงินบริษัท นะครับอ่าก็แสนห้าแสนห้าแสนห้าทุกเดือนเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือกำไรไงฮะ อ่าบริษัทนะครับเหลือกำไรเท่าไหร่อ่าก็ประมาณแสนห้าตลอดแสนห้าตลอด ดีไหมฮะปีหนึ่งก็มีตั้งเป็นเป็นล้านกว่าสองล้านแล้ว นะครับคุณก็เมื่ออยากจะลงทุนต่อนะครับไม่จำเป็นต้องกู้ธนาคารอ่าวิเจอวิกฤตนั่นวิกฤตนี่ทำยังไงธนาคารก็ไม่ต้องมาหาเรื่องยึด ยึดบ้านยึดรถยึดอะไรของคุณไงนะถ้าเกิดวิกฤตนั่นนั่นนี่คุณก็แบบว่าหยุดทำการบ้างอะไรบ้างหรือว่ายังไงนะครับเพื่อให้ค่าใช้จ่ายมันไม่เกิดนะครับแต่คุณกู้ธนาคารมาค่าใช้จ่ายมันต้องจ่ายทุกเดือนไงก็จบจบเลยถูกไหมฮะนี่ฮะเออน่าจะพอเข้าใจนะสรุปสรุปให้เข้าใจง่ายๆอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ให้ตัวเลขไปเยอะแยะแล้วนะครับเริ่มต้นธุรกิจนะฮะยังไม่ต้องมีเงินเดือนเพราะว่า มีเงินเดือนแล้วมันจะ คงที่เกินไปจะทำให้แบบว่า ช่วงเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยเงินมันจะน้อยดังนั้นมีก็ใช้จำเป็นนะใช้จำเป็นนะเดือนไหนอาจจะไม่เท่ากันก็มีเท่าไหร่ก็อยากจะใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไปก่อนนะครับแต่ใช้เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นนะครับแต่ว่าธุรกิจเริ่มอยู่ตัวเนี่ยนะครับมีรายได้คงที่สักปีหนึ่งนะบางที สองสาม เดือนยังไม่แน่นอนนะรายได้คงที่สักปีหนึ่งหรือว่ามันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆสักปีหนึ่งแล้วให้เงินเดือนตัวเองครับ เพราะคุณสักหนึ่งปีเนี่ยคุณจะรู้แล้วว่ารายได้เฉลี่ยคุณได้ต่อเดือนเท่าไหร่ถูกไหมคุณให้เงินเดือนตัวเองไปเลยนะครับโดยที่ว่าต้องมี หลังจากให้เงินเดือนตัวเองแล้วต้องมีกำไรที่เก็บไว้สำหรับการลงทุนของบริษัทตัวเองนะครับนี่แหละครับคำตอบของเจ้าของธุรกิจ SME ต้องมีเงินเดือนของตัวเองหรือไม่นะครับก็มีทั้งสองอย่างนะอ่ายังไงก็คุณอยู่ตรงไหนคุณก็เลือกไปใช้ได้อันนี้คือ shortcut หรือว่าเคล็ดลับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ครับ อ่าเป็นไงฮะโอ้โห มันทำให้คุณแบบว่าเข้าใจมากขึ้นเลยใช่ไหม ถ้ายังงงอยู่นะถ้าที่จริงผมอธิบายละเอียดถ้ายังงงคุณก็ลองกรอหรือว่าลองเลื่อนกลับไปดูหลายๆครั้งคุณจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับแล้วคราวนี้แหละฮะคุณจะทำธุรกิจได้แบบว่าประสบความสำเร็จแน่นอนถ้าทำตามที่ผมบอกนะฮะทีนี้เนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอเพิ่มเติมก็คือถ้าคุณคิดว่าเดี๋ยวเนี้ยนะฮะไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจหรือว่าอะไรก็ตามรู้สึกว่าเงินที่หามันยากนะผมแนะนำเลยครับว่าคุณต้องอ่านหนังสือของผมครับที่ชื่อว่าเงินมาง่ายๆนะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้ผมเป็นคนเขียนเองทั้งหมดนะครับมีเนื้อหามากถึงสามร้อยห้าสิบเจ็ดหน้านะฮะแล้วเป็นหนังสือเป็นเล่มนะหนาๆเลยนะครับส่งตรงไปถึงบ้านคุณนะไม่ใช่เป็นไฟล์ที่ดูทางมือถือหรือว่าดูดูในคอมพิวเตอร์นะฮะเป็นหนังสือที่เปิดออกมาดูนี่แหละครับโอเคนะครับแล้วหนังสือเล่มนี้แจกฟรีอีกต่างหากโอ้โหดีไหมฮะแจกฟรีไม่พอยังแถมโบนัสอีกสิบเจ็ดคลิปที่ผมไม่ได้เผยแพร่ที่ไหนนะครับจะมีเฉพาะในเว็บไซต์เท่านั้นยังไงถ้าคุณสนใจทั้งหนังสือแล้วก็คลิปวิดีโอที่ผมแจกเป็นโบนัสฟรีนี่เนี่ยนะครับทุกอย่างก็ฟรีเนี่ยนะฮะมันจะมีเงื่อนไขบางอย่างยังไงก็ตามคุณรีบเข้าไปสอบถามที่ ไลน์ แอดวรัทภพมีแอดนำหน้าได้เลยนะครับก่อนที่ผมจะเปลี่ยนใจไม่แจกฟรีนะฮะสุดท้ายนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพราะผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกวันคุณจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้ครับผมก็ขออวยพรให้ทุกคนเป็นผู้ประกอบการหรือว่าเป็นนักธุรกิจไม่ว่าจะเพิ่งเริ่มต้นหรือว่าทำมานานแล้วนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จและรวยเร็วๆนะครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ